เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะของผู้ประกอบการนะคะ AI Startup ค่ะ เกี่ยวกับการแปลงข้อความหรือว่ารูปภาพกันบ้างนะคะ อีกหนึ่งทีมงานนะคะที่วันนี้ค่ะจะมาร่วมแลกเปลี่ยนค่ะว่าในการเติบโตนะคะหรือว่าเส้นทางของเทคโนโลยี AI นะคะจะเป็นอย่างไรค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากดร.อิทธิพันธ์ เมธเศรษฐ์ค่ะ ผู้บริหารจากบริษัท ZTRUS ขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับ โอเคครับ ก่อนนะครับอ๋อต้องใส่ เดี๋ยวเรามีเวลากันครึ่งชั่วโมงเนาะ นะครับ เราจริงๆก็อยากให้มาเน้นคุยกันดีกว่านะครับว่า จากวันนี้เนี่ย ZTRUS เอาเทคโนโลยี AI ไปทำ solution ให้กับภาคธุรกิจเราเผชิญหน้าอะไรมาบ้างนะครับ ผมอาจจะขอ introduction บริษัทสัก 5 นาที หลังจากนั้นเรามาคุยกันนะครับว่าในตลอดเวลา 3-4 ปีที่เราทำ solution มาเราหยิบเทคโนโลยีออกไป นะครับ เราต้องคิดอะไรต่อ เราต้องเติมอะไรเข้าไปนะครับ เพื่อ ให้กลายเป็น solution ที่ไปใช้กับลูกค้าได้นะครับ อ่ะ อันนี้ขอ introduction เร็วๆนะครับ ของ ZTRUS ก็จะมีผู้บริหารสองท่านนะครับ มีดรพนชิตกับผมนะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี 2019 เนาะ ตอนนี้เรามี นักลงทุนนะครับที่เป็นภาคธนาคารนะครับ แล้วก็บริษัทเอกชนด้วยนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วเราได้รางวัล Thailand TICTA Award นะครับ Thailand ICT Award นะครับ แล้วก็มี ISO ที่เราเพิ่งทำมาตรฐานไป อันนี้คือกลุ่มลูกค้าของเราครับ ก็จะเป็นบริษัทประกัน บริษัทมหาชน โรงงานนะครับอิเล็กทรอนิกส์ อย่างที่เหมือนพี่ซูโม่พูดเลยครับ key หลักเวลาเราเอา AI ไปใช้คือเราก็ต้องทำให้เขาเห็นประโยชน์ได้ เพราะฉะนั้นเวลาเราไปคุยกับลูกค้า เราก็ต้องบอกให้ได้ตั้งแต่แรกนะว่าเอา AI ไปใช้แล้วมันได้อะไร อย่างของเราก็จะบอกเหมือนกันอ่ะคุณลดงานได้ 80%นะครับ ประหยัดต้นทุนไปได้เท่าไหร่นะครับ แล้วถ้าเกิดคุณใช้เราคุณจะคืนทุนในกี่เดือน อันนี้คือปกติ message ปกติที่เราจะคุยกับลูกค้านะครับ ต้องบอกแบบนี้ได้นะครับ อันนี้คือ partner บริษัท AI เนี่ยเราทำทุกอย่างไม่ได้หรอก เราไม่เหมือน Software House นะครับ บางครั้งเราก็ไม่ต้องมีความเป็น Software House บ้าง แต่ถามว่าเรา เราทำทุกอย่างเองไม่ได้ เพราะว่าเอาเข้าจริงถามว่าZTRUS เนี่ยเทคโนโลยี core หลักก็คือ OCR นะครับกับ NLP ถามว่า OCR ไปอยู่เดี่ยวๆได้ไหมมีใครอยากใช้ซอฟต์แวร์ OCR เดี่ยวๆหรอ ไม่มีนะครับ ต้องบอกว่าในธุรกิจไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องมีpartner ที่เอา solution เราไปประกบนะครับก็จะเป็นกลุ่มตั้งแต่บริษัทที่ทำ ERP ในโรงงานพวกโรงงานพวก flow บัญชีทั้งหลาย flow การเงิน พวกนี้ต้องการครับเพราะว่าอะไร pain point ของเอกสารอยู่ที่นั่นนะครับ อันที่สองคือพวกที่ทำ flow management ทั้งหลายรวมถึง RPA ด้วยนะครับ RPA คือพวก robot process ในบริษัทขนาดใหญ่ พวกนี้เป็น partner เรานะครับ มีหลายเจ้า เราก็มี partner ได้หลายเจ้านะครับ ไม่จำเป็นจะต้องผูกกับเจ้าใดเจ้าหนึ่งนะครับเพราะว่าแต่ละเจ้าก็จะมีลูกค้าที่พามาหาเราเช่นเดียวกันนะครับ นี่มาดูหลักการคิดอันแรกนะครับคำถามณวันแรกเลยก็คือ OCR ในตลาดมีเยอะแยะครับ Google ก็มีนะครับ Open Source ก็มีคำถามคือพอใช้ไหมสิ่งที่เราได้จาก OCR ก็คือเราจะได้คอนเทนต์เนาะแต่สิ่งที่ลูกค้าอยากได้หรอกลูกค้าไม่ได้อยากได้คอนเทนต์ลูกค้าอยากได้ information ไม่ใช่แค่ text นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆ ลูกค้าอยากได้คำตอบที่ถูกนะครับ สิ่งที่เราคำตอบที่ถูกถามว่าหาได้ไหมได้ครับ ถ้าเอกสารนั้นมี format ที่ชัดเจนใน2-3ปีที่แล้วเราจะคุยเนาะอ่านบัตรประชาชนเลขอยู่ตรงไหน ชื่ออยู่ตรงไหนอันนี้เราอ่านได้ อันนี้ไม่ยากนะครับใครๆก็ทำใครๆก็ทำได้คำถามคือถ้าเราอ่านเอกสารที่มันไม่มี format ล่ะเพราะไม่มี format ในที่นี้คือไม่มี format ที่ตายตัวนะครับ อย่างเช่นใบเสร็จใบเสร็จ100 บริษัท ก็มีใบเสร็จเหมือนกัน แต่รูปแบบไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าใบเสร็จเนี่ยเรา generate เองได้ถูกไหมครับ เรามีโครงมีคอนเทนต์ให้ครบตามมาตรฐานภาครัฐนะครับมาตรฐานสรรพากรส่วนใหญ่ที่เขาใช้กัน 13 จุด ผู้ส่งผู้รับเลข 13 หลักต้องมีวันที่ต้องมีเลข ID ต้องมีมียอดเงินมียอดภาษีคอนเทนต์พวกนี้ต้องครบนะครับ เพราะฉะนั้น format มันไม่เหมือนกัน มี 10,000ประเทศไทยมี 1 ล้านบริษัท ก็มี 1 ล้าน format นะครับคำถามคือทุก format ล้วน present content เดียวกันนะครับ สิ่งที่เราพยายามอ่าน AI ต้องอ่านก็คืออ่านคอนเทนต์พวกนี้ออกมาให้ได้นะครับ นั่นคือโจทย์ที่ ZTRUS รับไปทำนะครับคำถามคืออ่านได้แล้วถูกใช่ไหม ถูกครับ แต่มันก็จะมี error อยู่บ้างเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ ZTRUS พยายามโฟกัสก็คือเราตีโจทย์ให้กับลูกค้า เราเคยไปเจอครั้งหนึ่งไปคุยกับลูกค้าเจ้าหนึ่ง ถ้าผมมีใบเสร็จ100ใบ100ใบมีที่ผิดหนึ่งตัวอักษรทุกใบคำถามคือต้องตรวจทุกใบใช่ไหม ใช่แล้วบัญชีก็บอกใช่ เพราะอะไร ถ้าเกิดไปผิดเลข ID ล่ะ มันซีเรียสรุนแรงถูกไหมครับ ถ้าไปผิดยอดเงินล่ะ อันนี้ก็ซีเรียสรุนแรงคำถามคือเราจะทำไงให้ความผิดพลาดนั้น มันมีผลต่อลูกค้าน้อยที่สุดนะครับ เราก็เลยไปจัดการในบริษัทบางอย่างนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือใน AI ปกติถามว่าเราคุมได้ไหมเรื่อง error เราอาจจะคุมไม่ได้เนาะถ้ามัน 90%คำถามคือเราบังคับได้ไหมเอ้ยอันนี้อย่าผิดนะ field นี้ไม่ต้องผิดไปผิด field นั้นแทน ตัวอักษรนี้ห้ามผิดไปผิด field นั้นแทน เราทำได้ไหมครับ บางทีอาจจะทำไม่ได้นะ ถูกไหมครับ แต่ว่าจริงๆแล้ว ถ้าเรามอง engine เป็น engine เฉยๆนะครับ สิ่งที่มันอาจจะเราอาจจะไม่รู้ว่ามันผิดที่ไหนนะครับ สิ่งที่ ZTRUS ทำคือ ZTRUS มีกลไกบางอย่าง เพื่อทำให้ accuracy เดิมนี่แหละนะครับ แต่ user สามารถเชื่อใจสิ่งที่ AI ปล่อยออกมาได้ แล้วก็รู้ได้ว่าอะไรที่ไม่ต้องตรวจนะครับ อะไรที่ไม่ต้องตรวจจริง ๆ สามารถผ่านได้ อะไรที่ต้องใช้คนก็ให้คนตรวจ อะไรที่ไม่ต้องใช้คนไม่ให้คนตรวจนะครับ ความยากอยู่ที่เวลาเรามีผลลัพธ์มา 100 ชิ้น ตัวไหนล่ะไม่ต้องตรวจ AI บอกได้ไหม อันนี้คือโจทย์ อันนี้คือโจทย์เพิ่มเติมนะครับ มันไม่ใช่แค่ เฮ้ย AI ออกผลแล้วแล้วมันก็จบนะไม่ใช่ มันอยู่ที่ว่าเมื่อออกผลแล้วเราต้องบอกความมั่นใจได้ด้วย ความมั่นใจในที่นี้ต้องเป็นความมั่นใจที่เชื่อถือได้ด้วยนะว่าถูกแล้วต้องถูกจริง ๆ ถ้าส่งมาถูกแล้วมันผิดเนี่ยก็คือมี penalty เลยนะครับ นี่คือสิ่งที่เราต้องคิดเผื่อลูกค้านะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ไม่งั้นลูกค้ามันเขาลดงานไม่ได้ครับ ถูกไหมครับ เพราะว่าในหนึ่งหน้าเอกสารนะมีตัวอักษรเป็นหมื่นตัว 90%เนี่ยยังไงยังไงก็ผิดทุกหน้าครับ ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นนี่คือ key เนาะทีนี้คำถามคือ พอเราคุม error ได้นะครับ คุม error ในที่นี้ไม่ได้ลด error ให้น้อยลง แต่ว่าคุม area ที่มันเกิดได้ สิ่งที่เกิดขึ้นคือแค่นี้พอไหมที่จะขาย ก็ยังไม่พอนะครับ เราต้องประเมินต่อด้วยครับว่า เอ๊ะ ในสิ่งที่เราทำเราไปตอบโจทย์ลูกค้ายังไงนะครับ เราทำ OCR กับเอกสารอะไรก็ได้ครับนะครับ แต่ว่าพอเราทำไปเราพบว่า OCR ไม่ได้ตอบโจทย์กับลูกค้าการทำ OCR ทั่ว ๆ ไป ลูกค้าไม่ค่อยจ่ายหรอก เพราะอะไร Google ก็มี Open Source ก็มีนะครับ สิ่งที่เราทำคือเราทำกับเอกสารบางชนิดที่มันยาก เช่น invoice receipt มีคนใช้เยอะๆมี pain point เยอะๆแต่มากไปกว่านั้นครับ สิ่งที่เราต้องทำให้ลูกค้าคือ ลูกค้าส่วนหนึ่งก็อาจจะมีพลังในการ develop เอง ก็เอาจะเอา API เราไปใช้ได้เหมือนอย่างที่ทุกท่านมาวันนี้เอา API ของ AI for Thai ไปใช้ได้ เพราะว่าพวกเราทำเทคนิคได้ถูกไหมครับ แต่คำถามคือ end user ทำได้ไหม ทำไม่ได้ end user ทำไม่ได้ สิ่งที่เราต้อง deliver ให้ end user คือ solution ที่ user เอาไปใช้ง่ายที่สุด ต่อให้เขามีทีม dev ก็ตามเนาะ บางทีมันก็จะมีความเป็น AI ซ่อนอยู่นะครับ เราก็จึง ต้อง develop เป็น flow แบบนี้ครับ มีตั้งแต่คิดตั้งแต่ว่าขาเข้าเอกสารมายังไง user ต้องทำอะไรบ้าง ต้องสแกนกี่ครั้งต่อวัน ผ่าน engine เนาะ ผ่านได้ผลลัพธ์เสร็จลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าทำงานที่ไหนไม่ทำงานที่ไหนนะครับ อันนี้ต้องตอบได้รวมถึง user ตอนสุดท้ายข้อมูลนี้จะไปอยู่ที่ไหนนะครับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างกัน อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งที่เราทำให้โรงงานอิเล็กทรอนิกส์แห่งหนึ่งนะครับ ปกติโรงงานอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเวลามีลูกค้าสั่งของเนาะก็จะมีเอกสารเขาเรียกว่าใบ PO ส่งมาให้นะครับเขาก็ต้องรีบเตรียมของใส่กล่องแล้วก็แพ็คแล้วก็ส่งของให้ลูกค้า ปกติ process เนี่ยถ้าใช้คนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 1 คืน คือได้ใบวันนี้พรุ่งนี้รถวิ่ง อันนี้คือทำเร็วสุดๆแล้ว เพราะอะไร1ใบ PO หนึ่งอาจจะมีสินค้า 20 รายการ ก็ต้องมานั่งคีย์ลงระบบ ERP อ่ะคำถามคือเราทำอะไร สิ่งที่เราทำให้คือเราอ่าน PO ได้ครับ อันนี้คือ OCR ถูกไหมแยก field ได้มี AI ผสมด้วยอ่ะแต่มากกว่านั้นครับคือแล้วมันจะไปหาลูกค้า แล้วลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าไม่ต้องตรวจ นั่นคือ point ที่อยู่ด้านหลังที่เราจะต้องคิดให้นะครับ สิ่งที่เราทำให้เพิ่มเติมก็คือลูกค้ามี list รายการสินค้าอยู่ ถามว่าคนสั่งของเขาสั่งเหมือนกันไหม จริงๆคือไม่เหมือนนะต้องบอกว่าอย่างเช่นเราจะซื้อน้ำปลา เดินไปเซเว่นเดินไปร้านขายของชำเราบอกน้ำปลาเนี่ยเราพูดเหมือนกันมาทุกครั้ง เราไม่เคยพูดเหมือนกันถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราสั่งของสิ่งหนึ่งแต่ละคนจะพูดถึงของสิ่งนั้นไม่เหมือนกัน ลูกค้าของบริษัทเจ้านี้ก็พูดถึงสินค้าของเขาแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเช่นเดียวกัน สิ่งที่เราต้องทำก็คือทำ AI บางตัวมา mapping ข้อมูลให้มาเรียนรู้ข้อมูลที่เขามี แล้วก็เลือกสินค้าที่อยู่ในสต็อกเขาออกไปส่งให้เพราะฉะนั้นสิ่งที่ user ทำคือตรวจแค่ตอนท้ายนะครับ โดยอาจจะดูแค่ยอดเงินแล้วก็เลขบางตัวแค่นั้นเองนะครับ สิ่งนี้ทำให้ flow จากเวลาการทำงานเดิม 1 คืนเหลือ 3 ชั่วโมงนะครับแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้โรงงานนี้สามารถส่งของได้ภายใน 1 วันอันนี้คือสิ่งที่กระทบจริงๆกับ user นะครับหรือเคสนี้ก็ได้นะครับ เคสนี้เป็นในธุรกิจเนี่ยปกติเวลาเราขายของไปได้ ส่งของเสร็จปุ๊บจะมีเอกสารกลับมาว่าเราส่งของแล้ว แล้วเราค่อยวางบิลเขาในบางบริษัทเนี่ยถ้าส่งของกันเยอะๆ เช่นพวกยี่ปั๊วซาปัวก็จะมีใบอย่างเงี้ยประมาณ 20,000 30,000 ใบขึ้นไปต่อเดือนถามว่าต้องทำอะไรทุกๆสิ้นเดือนก็ต้องมีนักบัญชีมานั่งเรียง มานั่งจัดกลุ่มแล้วมานั่งพิมพ์ว่าเออเนี่ยจะวางบิลบริษัทนี้กี่บาทถูกไหมครับ ที่ผ่านมาใช้คนหมด ใช้ประมาณ 10 วันในการทำโดยประมาณ เราอ่านให้ ที่เราทำคือเราให้เขาสแกนมาให้หมดเลย เราอ่านให้ อันเนี้ยลดเหลือ 3 ชั่วโมง จากการทำงาน 10 วันของคน 5 คนนะครับ เพราะฉะนั้นมันได้หายไปฮวบเลยนะครับ จนทุกวันนี้ทีมเราน่าจะทำแค่ชั่วโมงครึ่งเองมั้งแล้วทั้งหมดเป็น auto ด้วย ที่สำคัญคือทุกวันนี้ flow นี้เป็น auto มีคนเข้าไปดูแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือพลังที่เราทำให้ลูกค้านะครับอันนี้เป็นเคสของ SCG นะครับ เราทำ payment expense ให้นะครับ ก็คือพนักงานถ่ายรูปมาจะเบิกค่ากาแฟเลี้ยงลูกค้า จะเบิกค่าไปอบรมสัมมนาถ่ายรูปมาครับ เราอ่านให้ออกข้อมูลตามฟิล์มสรรพากรให้ส่งให้บัญชี บัญชีดูตัวเลขนิดนึงแล้วก็ได้เลย ถามว่าอันนี้เราการันตีอะไรเดาสิว่า flow เนี้ยเราการันตีอะไรให้ลูกค้า เราการันตี 80% ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรใบเสร็จมันหลากหลายมากครับพนักงานจะไปซื้ออะไรเราก็ไม่รู้เนาะไปซื้อปากกาดินสอจาก B2S ก็มีอะไรอย่างเงี้ยครับ เราการันตีให้ไม่ได้ สิ่งที่เราทำได้คือมีใบเสร็จเข้ามาจากที่ต่างๆ หลายพันที่นะครับ ทั้งเดือน สิ่งที่เราทำให้คือใบไหนที่เราเคยอ่านแล้ว มันจะไม่ผิดอีกในครั้งต่อไป เช่น ใต้ตึก SCG มีร้านกาแฟอยู่มีกี่ร้านก็แล้วแต่ทุกร้านต้องถูกต้อง 100%อย่างเงี้ยการันตีได้ แต่การันตีแบบใบเสร็จอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคงการันตีไม่ได้เนาะแต่อะไรที่เราเคยผ่านตาแล้วแล้วต้องถูกเนี่ย อันเนี้ยทำได้ครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยแผนกบัญชีเขาก็ happy พอสมถือว่า happy เลย เพราะว่าอะไรที่มาจากเจ้าเดียวกันเขาไม่ต้องตรวจละ ถูกแน่นอน ถูกกว่าคนกรอกด้วยเอาพูดจริง ๆนะครับอันนี้คือเลเวลที่เราบอกว่าเวลาเราเอา AI ไปใช้อ่ะมันจะต้องที่บอกว่าต้องดีกว่าคนนะ มันจะเป็นเลเวลนี้แหละครับ ก็คือมีการใช้ซ้ำๆทำแบบเดิมซ้ำๆคนไม่ต้องทำละ ให้ machine ทำดีกว่านะครับอันนี้เป็น flow ถัดไปคล้ายๆกันนะครับนอกจากที่กล่าวมาเรายังมีพวกอื่นๆนะครับ เช่นประกันนะครับ เอกสารเครื่องจักรนะครับแล้วก็มีหน่วยงานภาครัฐที่เราทำให้นะครับ นอกจากนี้เราก็จะไปเชื่อมกับระบบบัญชีต่างๆ ที่ซอฟต์แวร์ใช้ทีนี้เรามาคุยกันดีกว่า <laughs> นะครับเป็นช่วงแชร์แล้วกันนะครับ ใครมีคำถามอยากรู้อะไรไหมครับ เกี่ยวกับ solution ที่เรามีให้ลูกค้า ปัญหาที่เจอ เอ๊ะพี่คุยยังไง อันนั้นเจอแล้วเป็นยังไงทำยังไง ให้ถามก่อนได้ให้สื่อสารก่อนได้เลยครับ ใช่ครับ
ตัวสแกนที่เป็นเอกสารพวกลายมือ หรือว่าภาษาไทย หรือว่าเอกสารทางด้านเคลมอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ตรงนี้มีปัญหาหรือ challenge ยังไงบ้างครับ อย่างเช่นของ AA อย่างเงี้ยครับไม่เคสเมื่อกี้
อ๋อ อันนี้นะครับ โอเคครับ
ใช่ใช่
ลายมือต้องบอกว่าจริงๆลายมือเราคุยกับลูกค้าตั้งแต่ต้น ว่าเราไม่ทำลายมือให้ แต่ถามว่า OCR เราอ่านลายมือได้ไหม อ่านได้บ้าง นะครับ OCR ปกติทั่วๆไปนะ ต่อให้เป็น Open Source ก็ตาม หรือจะเป็นใน AI for Thai ก็มีเนาะหรือในจริงๆของออนไลน์อื่นๆ Google Azure ก็มี OCR อยู่ อ่านลายมือได้ประมาณ 70-80%อยู่แล้ว โดยพื้นฐานนะครับ เราก็เอา Engine แบบนี้ให้ลูกค้า เพียงแต่ว่าเราจะไม่การันตีให้ลูกค้าครับ สิ่งที่ วิธีการใช้ ในลูกค้าทุกเจ้าละกัน ก็จะถามคำถามนี้เหมือนกันครับว่ามีเอกสารลายมืออยู่เยอะ จะจัดการยังไง เราก็บอกตรงๆครับว่าเชื่อม Engine ให้ได้ แต่ว่าใบที่เป็นลายมือเราจะไม่รับรองผล อันที่หนึ่งอันที่สองสิ่งที่เราช่วยลูกค้าได้คือ เราทำ Engine ตัวหนึ่งที่พยายาม detect ลายมือให้ และพยายามจะบอกให้ ทั้งทางตรงและทางอ้อมว่าใบนี้เป็นลายมือนะ ช่วยมาตรวจหน่อย อย่างเคสจริงๆจริงๆเคสที่ชัดเจนทำลายมือคือเคส SCG เขาใบเสร็จลายมือเยอะ เช่นพนักงานไปทานข้าวร้านอาหารริมถนน มาก็พิมพ์บิลใบเสร็จมาถูกไหมครับ ทีนี้บิลใบเสร็จส่วนใหญ่จะเขียนด้วยมือ คำถามคือ สิ่งที่เราพยายามทำให้คือพยายามสกรีนใบที่เป็นลายมือเนี่ยออกไปให้ เพื่อให้คนไปตรวจอีกทีหนึ่ง เท่านั้นเองครับ นั่นคือสิ่งที่เราพยายามทำให้อยู่ณปัจจุบัน ก็ถามว่าสกรีนได้100%ไหมไม่ร้อยหรอกครับ เพียงแต่ว่า 80%สกรีนถูกก็โอเคละ เพราะว่ามันจะมีของที่ปนอยู่แค่ไม่เยอะเขาก็จะมาดูอีกนิดเดียวครับ
มีคำถามเพิ่มเติมยกมือได้เลยนะครับ ระหว่างนี้ผมถาม รอแล้วกันนะครับ พี่ตั้มครับตัวปัจจุบันนี้ accuracy ของ engine ต่างๆใน ตลาดของประเทศไทยเนี่ยถ้าเทียบกับเมืองนอกเป็นยังไงบ้างครับ
โอเคครับ ต้องบอกว่าตอนนี้ Engine ที่เป็น OCR เนาะในเมืองคือต้องบอกว่าเวลาเราทำ OCR ทั่วๆไป เดี๋ยวนี้ OCR ที่เป็น Cloud Service เราจะเห็นว่าอย่าง Google ก็ตาม Azure ก็ตามของเมืองนอก มันจะทำได้ทีหนึ่ง OCR ได้ 200 ภาษา ใช่ไหมครับ ภาษามันจะเยอะเพราะมัน train รวมกันEngine ที่เราใช้ใน Open Source ส่วนใหญ่ก็คล้ายๆอย่างนั้น เพียงแต่ว่าเราก็อาจจะต้อง config กันนิดนึงว่าจะเอาภาษาอะไรมาใช้ ถ้าเรา train เอง ก็จะต้องมีภาษาของเราเพิ่มเนาะ จริงๆจริงๆ gap มุมของ accuracy อ่ะไม่ได้ห่างกันมาก ต้องบอกอย่างนี้ครับ OCR ณ ปัจจุบันเนี่ยของเมืองนอกของเมืองไทยอ่ะตัว accuracy จริง ๆ ไม่ได้ห่าง ที่ห่างคือความทนทานต่อภาพที่คุณภาพต่ำต่างหาก เช่นเราเจอ 200 dpi เข้ามา เราเจอ 150 dpi เข้ามา เราเจอ 100 dpi เข้ามา มันทำได้อยู่ไหม อันนี้แหละที่แตกต่างEngine ต่างประเทศก็จะได้เปรียบนิดนึงเพราะเขามีข้อมูลเยอะกว่าเราแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นจริงๆ ถ้าเกิดเรารู้จุดอ่อนแบบนี้แล้วเราอยากจะทำ engine กับเฉพาะงานที่มันถูกต้อง ถ้าเราคุมซอสไม่ได้ เราก็ต้อง train โมเดลพวกอย่างเงี้ยเพิ่มครับ พวก low resolution จริงๆมันจะเป็นงานวิจัยในต่างประเทศอยู่เหมือนกันนะครับ กับบริษัทที่ทำแนวแบบเนี้ยแนวแบบ ZTRUS อย่างเงี้ยครับ ก็ยังเป็นโจทย์วิจัยของเขาอยู่ พวก very high noise ratio ประมาณนี้ยังมีอยู่ พวกอักษรที่แตกเป็นฝุ่นเลย ก็ยังทำกันอยู่นะครับ
เชิญเลยนะครับได้อีกสักคำถามหนึ่งนะครับ
ประมาณนั้นครับ
จากรูปแบบเอกสารที่มันต่างกันนะครับไอ้ time to deliver ตัว product หรือว่าส่งงานลูกค้าเนี่ยในส่วนของ ZTRUS ตัวนี้เองใช้เวลาเท่ากันหรือว่าต่างกันยังไงครับ
ในการ train ใช่ไหมครับ
นะครับในรูปแบบเอกสาร ซึ่งจริงๆแล้วถ้าดูจาก use case หลาย ๆ use case เนี่ยรูปแบบมันต่างกันมากเลย แล้วเห็นมีบาง use case ซึ่งอย่างเช่นใช้ตัวใบเสร็จมาทำเรื่องของการดูว่าค่าใช้จ่ายมันคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
โอเคครับ จริงๆ จริงๆ กระบวนการนี้นะครับต้องให้ทีมหลักที่มีผลจากทีมนี้คือทีม engineer นะครับเขาก็จะมีวิธีการแบ่งว่าเอ้ยอะไรที่เป็น core เทคโนโลยีของบริษัทคำถามคือเรามีแค่ OCR อย่างเดียว ใช่ไหม ต้องบอกว่าใน ZTRUS ไม่ใช่จะมีกระบวนการบางอย่างนะครับที่จัดเป็น flow ไว้แล้วว่าอะไรคือ part ของ AI อะไรคือ part ของ Customize ของตัว flow อะไรคือ part ของ knowledge แล้วจะเอา 3 อย่างเนี้ยมารวมกันยังไงให้เร็ว แล้วก็ทำเหมือน plug and play แต่มันเป็น tools ภายใน เช่นเอาตรงนั้นเชื่อมตรงนี้ เอาตรงนั้นเชื่อมตรงนี้เพื่อทุกอย่างมันวิ่งได้อย่างรวดเร็วด้วยทีม engineer นะครับ อันนี้จะเป็น core หนึ่งใน core เทคโนโลยีที่เราทำภายในขึ้นมาทีนี้โดยปกติตอนนี้ในของ ZTRUS เองเราก็จะมี tools ครับที่ให้ลูกค้าสามารถ OCR ได้ ตรวจได้นะครับ แล้ว tools ตัวนี้มันจะทำให้ลูกค้าช่วย label ให้เราได้ด้วย แล้ว label ได้เร็วด้วย เพราะว่า ลูกค้าไม่ต้องพิมพ์ ลูกค้าแค่ไปกดเลือกว่าอันนี้คืออะไรนี่คืออะไร ข้อมูลก็จะวิ่ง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 นะครับ จากอันนั้นเนี่ยทีม engineer ก็จะเอาไป train โดยปกติเอกสารประเภทใหม่ๆ ก็สัก2-3อาทิตย์ นะครับ2-3อาทิตย์ก็ขึ้นโมเดลได้ละ แล้วก็ถ้ามีเอกสารต่อเนื่องมา เพราะฉะนั้นเวลาเรา implement กับลูกค้าแบบนี้ครับ เราก็บอกเรื่องลูกค้าตั้งแต่ต้นครับ ว่าพี่ ข้อมูลพี่ถ้าให้ผม เยอะ โมเดลที่พี่ได้ก็จะเก่งนะแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาเรา request เราก็จะ request ย้อนหลังนะครับว่า ผมไม่ได้อยากเห็นลูกค้าข้อมูลพี่5ใบ10ใบหรอกผมอยากเห็นย้อนหลัง3เดือน พี่เตรียมมาเลย ถ้ามันมี process ที่ต้องจัดการมาคุยกันว่าจะจัดการยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะอยู่ใน project timeline ตั้งแต่ต้น อันเนี้ย win ได้ครับ
รบกวนถามอีกหนึ่งคำถามได้ไหมฮะเมื่อกี้พอดีเห็นทางอาจารย์บอกว่าไอ้ตัว DPI ต่ำกว่า 200 นี่มันจะ ยากอะไรเงี้ยก็เลยผมสงสัยว่าไอ้ปกติภาพกราฟิกเวลาเราทำเหมือนกับสมมติว่าเราทำจากที่มันโชว์หน้าเว็บหรือว่าอะไรเงี้ย DPI มันอยู่ 96 หรือ 72 นี่มันก็พอใช่ไหมฮะแต่ถ้างานพิมพ์เนี่ยโดยมากมันจะเหมือนกับ จะใช้ 300 DPI เงี้ยก็เลยผมเลยสงสัยว่า 200 นี่มันยังไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นไอ้พวกเราหมายถึงว่ามือถือหรืออะไรเงี้ยเราถ่ายมาเงี้ย แล้ว DPI มันก็จะน้อยกว่าไอ้
อ๋อโอเค
ก็เลยสงสัยว่า <laughs> มัน
ครับ
200 นี่มันก็ค่อนข้างจะเยอะฮะก็เลยในความรู้สึกผมแต่ผมไม่รู้ว่าเทคนิค ที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยมันเป็นอะไรยังไง
อ๋อ โอเคต้องบอกว่าหน้าจอที่90กว่า70กว่ามันคือ resolution ของหน้าจอเนาะ แต่ว่า DPI จริงๆมันคือจำนวนจุดต่อนิ้วหนึ่งนิ้วบนหน้ากระดาษบนเครื่องสแกนเนอร์จริงๆในการสแกนเอกสารที่เป็นยุค เก็บเพื่อเอาไป process แบบนี้นะครับมาตรฐานทั่วโลกอยู่ที่300อยู่ที่300แต่ว่าถ้าเก็บให้มนุษย์ดูจริงๆประมาณ100 150ก็พอนะครับ แต่ว่าทีนี้มันมีปัญหาอย่างหนึ่งที่ผมเจออันนี้เล่าเคสจริงๆก็คือไปทำให้บริษัทแห่งหนึ่ง เขา มีมาตรฐานเดิมอยู่ที่ประมาณ150ซึ่ง150เนี่ยครับมันไม่โอเคสำหรับ การเอาไป process นะครับทีนี้ปัญหามันก็คือแล้วเราจะทำยังไงล่ะถ้ามันไม่ เพื่อเอาไป process ให้ได้สิ่งที่เราต้องทำก็คือก็ต้องปรับ process scan ซึ่งจริงมันไม่ได้ยากมันแค่ไปบอกเขาเองว่าสแกนด้วย solution แบบนี้ configuration แบบนี้ เพราะว่า process scan เขามีอยู่แล้วครับ สแกนเนอร์อยู่ที่ default ส่วนใหญ่อยู่ที่ 150 โดยประมาณ ครับ ทีนี้ปัญหามันคืออย่างนี้ครับ จริงๆมันไม่ได้แค่ ทีมที่เราไปเจอนะ จากหน้างานที่เราไปเจอปัญหามันไม่ได้อยู่ที่ DPI ปัญหามันอยู่ที่อย่างอื่นด้วย เช่น environment ในการสแกน โหมดในการสแกน ในการ set up scanner เนี่ยจริง ๆ แล้ว เราก็ไปช่วยให้ลูกค้าแหละว่าดูว่าสแกนยังไงถึงจะเหมาะ บางครั้งโหมดในการสแกน ก็ทำลายข้อมูล เราต้องการคือเราต้องการข้อมูลจริง ๆ ที่อยู่ในนั้น เพราะว่าแบบบางที เวลาเอกสารมันไม่ชัดอะครับ แค่เงาเล็กๆอะมันก็ทำให้ recognize ผิดละ คือถ้ามันเป็น content ที่เราเดาได้ก็เรื่องหนึ่ง ถ้าเป็น content สำคัญเช่นเป็นยอดเงินเป็นเลข ID มันเดาไม่ได้ มันต้องถูก อย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราก็อยากได้ resource ที่ดีที่สุด แต่ว่าเราก็ไม่ได้ขอขนาดเฮ้ยปรับเป็น1,200นะขนาดนั้น ไม่งั้นเวลาจัดเก็บมันจะกินเนื้อที่มากเกินไป นะครับ ใช่ปกติจุดที่ดีที่สุดก็คือ 300นี่แหละครับ ที่เหมาะที่สุดละ แต่บริษัทยุคใหม่ๆ ที่ทำ digital transformation มาส่วนใหญ่จะอยู่ที่ 300 แล้วนะครับ แล้วก็ สแกนคุณภาพดีด้วยก็คือเป็นสีมาหมดเลย บริษัทที่ใหม่ๆในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเป็นแบบนี้หมดละ เพราะฉะนั้นพวกนี้ process ได้หมดเลย โดยที่เราไม่แทบไม่ต้องไปปรับ process เลย
ค่ะถ้าไม่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวยังไงทางดรอิทธิพันธ์ยังอยู่กับพวกเรานะคะ ถ้าท่านใดสนใจอยากพูดคุยสอบถามเพิ่มเติมก็เรียนเชิญได้นะคะ ในโอกาสนี้ต้องขอเสียงปรบมือเพื่อขอบพระคุณดรอิทธิพันธ์เมธเศรษฐ์ค่ะ ผู้บริหารจากบริษัท ZTRUS ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักเบรกกันสักประมาณ 15 นาทีนะคะมี